สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์กันดีกว่านะฮะ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ วาร์ดี้ดีใจจิ้งจอกเรียกมาตรฐานตนเองกลับคืนมาอีกครั้ง โดยเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าของทางเลสเตอร์ออกมาแสดงความดีใจที่ทีมของตนนั้นดึงเอามาตรฐานของตนเองนั้นกลับมาได้แล้ว หลังเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไป สี่ต่อสอง โดยก่อนหน้าช่วงเบรกทีมชาติมีผลงานที่ย่ำแย่เป็นอย่างมาก โดยวาร์ดี้คนนี้ทำไปได้หนึ่งประตูในเกมนี้กล่าวว่ามันสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือฟอร์มการเล่น เพราะปล่อยมาตรฐานของเรานั้นหลุดลอยไป แต่เรานั้นมีเวลาจากช่วงเบรกในทีมชาติในการไตร่ตรองถึงสิ่งต่างๆมากมาย เราปล่อยให้เขาเมสันกรีนบูชลากตัดเข้ามาได้ง่าย ในข้างเท้าเขาที่ถนัดนะฮะ และเขาก็ซัดมาในมุมบนก็โอเค ไม่มีการบ่นอะไรมากมาย แต่ผมคิดว่าคุณได้เห็นถึงการตอบสนองของเด็กเราแล้ว ระวังสามมิดฟิลด์และทำให้ทางยูริติเลมองมีอิสระมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยในการเล่นเกมรุก มันยอดเยี่ยมมากเลยนะสำหรับเขา พัสันดาก้าคนนั้น เขาทำงานหนักมากเลยในการซ้อม ผมดีใจกับเขาเป็นอย่างมาก และผมแน่ใจมาว่ายังมีอะไรอีกมากมายจะได้จากทางพัสันดาก้าคนนี้ หวังว่าสิ่งนั้นจะเริ่มผลักดันเราให้ก้าวไปข้างหน้าในหัวตารางคะแนนในครั้งนี้ เปิดสถิติของทางจิเลมองเกมชนะปีศาจแดง โดยทางยูริจิเลมองนะฮะกลับมาคืนฟอร์มเก่งกันอีกครั้งในเกมที่ชนะแมนยู สี่ต่อสอง มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมรายนี้เด่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับ คอยคุมแดนเกมแดนกลางให้กับทีมแบบไม่มีตกบกพร่องเลย ทั้งที่ขาดพาร์ทเนอร์คนสำคัญที่เคยปัดกวาดเกมรับให้อย่างทางวิลฟริดเอนซิตี้ อย่างไรก็ตามการทำหน้าที่แบบไม่ขาดตกบกพร่องของบูบาการีซูบาเล่ก็ทำให้จิเลมองนั้นไม่ต้องห่วงเกมรับมากมายนักและขยันเดินหน้ามีส่วนกับเกมรุกของทีมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเกมที่มันผ่านมา และแน่นอนว่าการได้เจมส์ แมดดิสันที่เรียกความมั่นใจกลับมา และแผนการเล่นแบบกองหน้าคู่ที่มีทั้งเคเลชี อิเฮนาโซ ให้เลือกปล่อยบอลให้ยิ่งทำให้ยูริติเลมองเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้น มีทางเลือกในการออกบอลเกมรุกมากยิ่งขึ้นไปด้วย และนี่คือสถิติของยูริติเลมองในเกมกับทางแมนเชสเตอร์นัดเมื่อวานนี้ โดยกันนี้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลแม่นยำ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล เจ็ด ครั้งเปิดบอลเข้ากลาง ห้า ครั้งปะทะการแย่งบอลสำเร็จ สี่ ครั้งโอกาสในการยิง สอง ครั้งยิงตรงกรอบ สาม สร้างโอกาสทำประตู และก็ หนึ่ง ครั้งที่ทำประตูได้ จิ้งจอกสยามเปิดบ้านอัดปีศาจแดงไป สี่ต่อสอง โดยจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ลงสนามในเกมภารกิจนัดที่ แปด ของฤดูกาลเปิดบ้าน King Power Stadium รับมือทีมปีศาจแดงแมนยูของเราโดยก่อนจะลงสนามเลสเตอร์มี แปด แต้มอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนด้านทีมเยือนไปทั้งหมด สิบสี่ แต้มทั้งหมด เจ็ด นัดอยู่อันดับที่ สี่ ในครั้งนี้ โดยทางเบรนดอน โรเจอร์ไม่มีวิลฟริด เอนติตี้ที่ยังออยู่ในช่วงพักจากการบาดเจ็บแต่ก็ได้จอห์นนี่ อีแวนฟิตกลับมาลงสนามกันอีกครั้งส่วนในเกมรุกส่งทั้งเคเรซี่ อิเฮนาโซและก็เจมี่ วาร์ดี้ลงล่าตาข่ายพร้อมกัน โดยผู้เล่นนั้นในเกมนี้ก็จะมีแคสเปอร์ ชไมเคิล ริคาโด เปเรล่า เดนิเอล อามาจี จอห์นนี่ อีแวน ชักราโซยุนซู ทิโมธี คาซันเย่ อูบังการี ซูมาเล่ ยูริ เตเรมอง เจมส์ เมดิสัน เคเรซี่ อิเฮนาโซ และก็เจมี่ วาร์ดีส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีแดนนี่ วอร์ด ไรอัน เบอร์ชาร์ด ยานิก เวสเตอร์การ์ด อโยเซ่ เปเรส ฮัมซา ซาวดรี มาร์ค อาไรตัน เคียนัน เดรี่ฮอล แพสันดาก้า ลุค โทมัส และก็อาเดโมรา ลุกแมนในเกมเกมนี้ โดยงานนี้ครึ่งแรกแมนยูออกนำไปก่อนในช่วงนาทีที่ สิบเก้า นะฮะจากจังหวะที่เมสันเกรนวูดพาบอลจากกรอบเขตโทษด้านขวาตัดเข้าในแล้วกดด้วยซ้ายทันทีบอลพุ่งวาบชนเสาเข้าประตูไปอย่างสวยงามแมนยูขึ้นนำไปก่อนต่อศูนย์แต่เลสเตอร์ก็มาตามตีเสมอจนได้จากจังหวะที่ทางเคเดซี่ อิเฮนาโซไปแย่งบอลจากทางแฮร์รี่แม็กไกวร์สุดท้ายบอลก็เลยไปถึงยูริเตเลมองยิงจากกรอบเขตโทษบอลย้อยเข้าเสาไกลเสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่ง ครึ่งหลังมาเลสเตอร์ได้ประตูขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งจากจังหวะลูกเตะมุมกองหลังปีศาจแดงเคลียร์ไม่ขาดมาเข้าทางชักราโซยุนซูชาร์จง่ายๆเข้าประตูไป นาที แปดสิบสอง ทีมเยือนมาตีตามเสมอได้จากจังหวะลุกหลุดเดียวนะฮะของทางมาคัส แรชฟอร์ดยิงกระจอยกับทางแมนยูตามตีเสมอเป็นสองต่อสอง นาที แปดสิบสาม เจมี่ วาร์ดี้ก็มายิงประตูให้กับทางทีมจิ้งจอกสยามของเราขึ้นนำไปสามต่อสองจากการจ่ายของอโยเซ่ เปเรสและก็ยังไม่ได้ประตูปิดท้ายช่วงเวลาบาดเจ็บจากทางเพสันดาก้าทำให้จบเกมเลสเตอร์ซิตี้ชนะทางแมนยูไปสี่ต่อสองเก็บสามแต้มขยับขึ้นไปสู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนโดยโปรแกรมต่อไปของทางเลสเตอร์นั้นจะเป็นการบุกไปเยือนสปาร์ตักมอสโกในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกในวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ลานี่เอลลี่เผยความลับของเลสเตอร์ที่สาวกจิ้งจอกสยามปลื้มปิ่มนะ โดยทางคาราดิโอลานี่เอลลี่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของวัตฟอร์ดได้เผยความลับของเลสเตอร์ซิตี้สโมสรเก่าที่เขาเคยพาไปคว้าแชมป์ภารกิจและงานนี้อาจทำให้แฟนของทัพจิ้งจอกสยามชอบใจนะ โดยทางคาราดิโอ ลานิเอลลี่ อดีตผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าเขาไม่ได้กล่าวคำพูดประจำของตัวเองอย่างทางเดดิ้งดิงเดดิ้งดองอีกเลยนะนับตั้งแต่ออกจากสโมสรดังกล่าวทางนี้กุนซือชาวอิตาลีที่กำลังจะมีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีในสัปดาห์หน้าได้จัดงานแถลงข่าวครั้งแรกของเขาฐานะผู้จัดการทีมวัตฟอร์ดนัดเมื่อวานที่ผ่านมาหลังจากที่เขามาแทนที่ซิสโก้ มูยอสกุนซือชาวสเปนที่ถูกไล่ออกหลังเก็บ เจ็ด แต้มจาก เจ็ด เกมแรกของฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ได้ ซึ่งลานิเอลี่คนนี้เป็นผู้คว้าแชมป์ภารกิจให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้กลับมาสู่เวทีฟุตบอลอังกฤษเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เขาคุมทีมฟูแล่มช่วงเวลาสั้นๆในปี สองพันสิบเก้า โดยระหว่างคุมทีมที่ King King Power Stadium รานิเอลี่คนนี้ก็กลายเป็นผู้รู้จักกับประโยคติดปากอย่างทางเดลี่ดิงเดลี่ดอง ซึ่งมักใช้เป็นเสียงกริ่งในจินตนาการในการฝึกซ้อมเพื่อจะให้ผู้เล่นมีสมาธิ และอดีตกุนซือนักจิ้งจอกรายนี้ยังใช้วลีนี้เป็นประจำในการแถลงข่าวระหว่างฤดูกาลที่เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ในปี สองพันสิบหก โดยหลังจากที่ได้รับการการันตีแล้วว่าทีมได้เล่นแชมเปี้ยนลีก ลานิเอลี่คนนี้ก็เดินเข้าสู่งานแถลงข่าวพร้อมกับมาว่าเราอยู่ในแชมเปี้ยนลีกแล้วดิลลี่ดิงดิลลี่ดองมันพิเศษมากเลยนะยอดเยี่ยมที่สุดเลยทุกคนทำได้ดีเป็นอย่างมากเจ้าของทีมแฟนบอลนักเตะสตาฟทุกคนที่เกี่ยวข้อง แต่หลังจากเปิดตัวฐานะผู้จัดการทีมวัตฟอร์ดคนใหม่รานิเอลี่คนนี้ก็ได้เปิดเผยแล้วว่าเขานั้นไม่ได้พูดวลีนี้อีกเลยตั้งแต่ออกจากทางเลสเตอร์ซิตี้โดยทางรานิเอลี่ได้กล่าวว่าหลังจากดิลลี่ดิงดิลลี่ดองที่เลสเตอร์แล้วผมก็ไม่พูดแบบนี้อีกเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมทำสิ่งนี้กับลูกสาวตัวน้อยของผมตอนที่เธอยังเด็กดิลลี่ดิงดิลลี่ดอง ตอนผมพูดว่าตื่นได้แล้วจ้าตื่นสิแต่หลังจากเลสเตอร์ไม่เคยอีกเลยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ในระหว่างการแถลงข่าวเมื่อถูกถามเกี่ยวกับความทะเยอทะยานของเขาในรายการนี้รานิเอลี่ก็ใช้คำพูดที่แฟนๆของทัพจิ้งจอกสยามอาจจะคุ้นเคยกันดีโดยทางผู้จัดการทีมวัยใกล้เจ็ดสิบรายนี้ กล่าวถึงความคิดเห็นที่เขาพูดไว้ตลอดเวลาในรายการ สองพันสิบห้า มาว่า จำสิ่งที่ผมเคยพูดกับทางเลสเตอร์ได้ไหม สี่สิบ คะแนน สี่สิบ คะแนน สี่สิบ คะแนน เขากล่าวและฤดูกาลหน้าเราถึงจะมองไปที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง และก็ สี่สิบสาม ได้ บาร์ซ่าเตรียมเจรจาสัญญาใหม่ของโรเบโต โดยทางมาก้านะผมสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานมาว่าบาร์เซโลนาเตรียมเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางเซอร์จี้โรเบโตแข้งสารประโยชน์ก่อนสิ้นเดือนนี้ โดยแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้เป็นเด็กปั้นของสโมสร โดยอยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ก่อนจะก้าวขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบ ลงสนามให้กับทีมไปแล้วมากกว่า สามร้อย เกม โดยเจ้าตัวมีสัญญาจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้า โดยก่อนหน้านี้นะครับผมมีความลังเลเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะเนื่องจากไม่มั่นใจในเรื่องของระยะเวลาที่สโมสรยื่นให้โดยทางมุนโดจบาติโบได้เผยแล้วว่าเจ้าบุญทุ่มยื่นให้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นซึ่งล่าสุดสื่อดังแห่งแดนกระทิงดุนั้นได้เผยมาว่าทางบาร์เซโลนาเตรียมจะกลับมาเจรจากับทางโรเบโตกันอีกครั้งโดยมีใบสั่งของทางจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรโดยตรงโดยรายงานเสริมมาว่าครั้งนี้ทีมจะยื่นข้อเสนอสองปีแม้ว่าก่อนหน้านี้จะล้มเหลวมาเนื่องจากทีมต้องการจะให้โรเบโตลดค่าเหนื่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปัญหาทางการเงินของสโมสร โดยโรเบโตนั้นลงเล่นไปแล้ว แปด เกมในทุกรายการในซีซั่นนี้ทำไปแล้วถึง สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ